ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำโปรแกรม Macromedia ดรีมเนบเวอร์ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าการสร้างหน้าเว็บด้วยวิธีนี้ทำได้ยังไงนะครับ โปรแกรมนี้ก็คือใช้งานไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องมือที่ช่วยในการตกแต่งเว็บได้ดีเลยทีเดียว ก็ผมก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา ผมก็จะเลือกเป็น HTML นะครับ ในสร้างหน้าเว็บด้วย HTML นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดู มันก็จะมีผมก็จะเลือกไปที่ Page Property ก่อนเลยนะครับ Page Property ก็คือการตั้งค่าพื้นหลังของหน้าเว็บนะครับ ก็จะมีส่วนลิงก์ส่วน heading คือส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวเว็บนะครับ แต่ผมก็จะเลือกเป็นส่วนบนข้อความนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็น text color ก็คือจะเป็นส่วนของข้อความตัวอักษรนะครับ ผมก็จะมาเลือกที่ background color นะครับ ก็คือมีหลายสีให้เพื่อนๆเลือกว่าตัวสีหน้าเว็บของเพื่อนเพื่อนๆจะทำกันยังไงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดที่ต้องการใส่เป็นรูปภาพเป็น background พื้นหลัง เพื่อนๆก็มาที่ background image นะครับ ในนี้ผมก็จะเลือกเป็นพื้นออกสีโทนอ่อนๆนะครับ เป็นสีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเลือกเป็นรูปเพื่อนๆก็มาที่background image นะครับ สามารถคลิกที่ browse ก็สามารถไปพื้นที่จัดเก็บรูปของเพื่อนๆที่ต้องการเอามาทำพื้นหลังได้เลยนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็จะคลิก apply นะครับ ก็คือ แสดงว่าสีที่ผมเลือกมาเป็นพื้นหลังในทำนองนี้นะครับ ผมก็บอกโอเคนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาใส่รูปภาพข้อความแล้วก็การลิงก์ของข้อความให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นแถบเมนูคำสั่งตรงนี้ไหมครับ Common นะครับ ผมก็จะเลือกให้เป็น Layout Layout ก็คือเกี่ยวกับการกระทำหน้าต่าง ผมก็จะมาเลือกที่ ปุ่มนี้นะครับ มาวางลากนะครับ ให้เป็นส่วนของหัวเว็บนะครับ พอได้แล้วผมก็จะมาที่ Common นะครับ ตรงนี้ก็จะมี หลายปุ่มให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะมาเลือกที่ Image นี้นะครับ การเลือกรูปภาพนะครับ นี่คือการแทรกส่วนต่างๆของเพื่อนๆที่จะเล่นนะครับ ผมก็จะมาที่รูปภาพนะครับ แล้วผมก็จะไปที่โฟลเดอร์ที่ผมต้องการเอารูปมาทำเป็นเว็บนะครับ ผมก็ได้จัดเก็บ รูปหัวเว็บของผมไว้ในนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่เทคของรูปไว้นะครับ ในการลิงก์นะครับ ผมก็โอเคเลยนะครับ เท่านี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะได้รูปหัวเว็บของผมมา คือท่องเที่ยวเมืองหัวหินพักผ่อนกายสบายให้สบายใจนะครับ เราสามารถปรับขนาดของรูปให้เป็นไปตามพื้นที่ layout ที่เราวางไว้ได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถจัดเรียงจัดวาง ให้มันเป็นไปตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ ผมก็จะได้หัวเว็บแบบนี้มานะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะ ทำเป็นปุ่มเมนูให้เพื่อนๆแล้วก็จะทำการลิงก์ให้เพื่อนๆดูนะครับ การใส่ปุ่มเมนูมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะต้องเอา ปุ่มเมนูมาวางไว้สมมุติในแถบข้างนี้นะครับ ผมก็จะเอาแบบให้เพื่อนๆดูสัก3อันนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ผมก็จะวางเหมือนเดิมนะครับ ลากเมาส์แล้ววางนะครับ เท่านี้นะครับ ผมก็จะมาทำเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แล้วก็มาที่ Image นะครับ เลือกรูปภาพ เลือกปุ่มนะครับ ผมก็ทำปุ่มไว้ ปุ่มผมก็นี่นะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาปรับขนาดปุ่มของเราให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ระหว่างเราใส่ปุ่มนะครับ การถ้าเกิดว่าเราต้องการขยับรูปอะไรแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกในตัวของรูปภาพนะครับ ให้เป็นจุดดำ3จุดที่เราเห็นนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเลื่อนย้าย layout ก็ให้เป็นจุดสีน้ำเงินนะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงินขึ้นรอบรูปนะครับ เราก็จะวางโครงล่างนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะได้ลิงก์3ลิงก์นะครับ อันดับแรกนะครับ การที่เราจะลิงก์ให้เป็นหน้าเว็บเพจอื่นก่อนนะครับ เราต้องมาสร้างให้มันมีอีกหน้าเว็บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะได้เป็นไอ้นี้create 2นะครับ ผมก็จะมาคลิกที่ปุ่มหน้าหลักนะครับ แล้วผมก็ ต้องทำการเซฟ until 1นี้นะครับให้เป็นหน้าเว็บ1นะครับ ผมก็จะ ใส่ไว้ว่า เว็บ1นี่นะครับ ผมก็จะเซฟ พอผมได้ งานชิ้นงานนี้เป็นชื่อเว็บ1นะครับ ผมก็จะมาเซฟ ไฟล์2นะครับ ว่าเว็บ2นี่นะครับ เว็บ2นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะกลับมาคลิกที่ตัวชิ้นงานของผมนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าลิงก์ตรงแถบ Property ข้างล่างนะครับ คือการตั้งค่าส่วนต่างๆของหน้าเว็บของเรานะครับ ผมก็จะไปที่หน้าเว็บหนึ่งที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือหน้านี้ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ จะมาลิงก์ไปหน้าที่2ก็คือเว็บ2ที่ผมได้เซฟตั้งไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือผมจะสร้างอีกอันให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกให้เป็นแบบที่เราต้องการได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเซฟ ให้เป็นเว็บ3นะครับ นี่ครับก็จะเป็นเว็บ3ผมก็จะลิงก์ไปที่หน้าเว็บ3อีกนะครับ ก็คือ เรื่องของ รวมรูปภาพ ผมก็จะมาที่เว็บ3นะครับ นะครับเท่านี้นะครับ เมื่อผมไปแสดงในหน้าเว็บหน้าอินเทอร์เน็ตเข้าสู่โหมดเน็ตนะครับ ลิงก์ทั้ง3ลิงก์ของผมก็สามารถลิงก์มาที่หน้าเว็บ2และเว็บ3ได้เลยนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ สมมติหน้านี้ผมตั้งเป็นสีนี้นะครับ แต่หน้านี้ผมก็จะเป็นสีนี้นะครับ ผมทำการเซฟ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับเว็บนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมากดF12 นะครับ เพื่อทำการรีวิวนะครับ ในหน้าอินเทอร์เน็ต นี่นะครับ หน้าอินเทอร์เน็ตของผมก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อผมเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันก็จะเมาส์เปลี่ยนเป็นรูปมือใช่ไหมครับ ก็คือเราได้ทำการใส่ลิงก์แล้ว เมื่อผมคลิกที่หน้าหลัก มันก็คือจะเป็นหน้าเดิมนะครับ นี่นะครับ ประวัติเมืองหัวหินผมก็จะเป็นหน้าลิงก์อีกลิงก์หนึ่งที่ผมได้ทำไว้นะครับ การลิงก์ก็ไม่ยากนะครับ ก็มีในเท่านี้นะครับ และคราวนี้ผมก็จะสอนเพื่อนๆใส่โค้ดนะครับ ถ้าเรามีโค้ด HTML นะครับ สมมติว่าเราต้องการใส่ลูกเล่นอะไรให้กับเว็บของเรานะครับ ก็ทำได้โดยที่ว่ามาคลิกที่นี่นะครับ ผมต้องการที่จะเอา หน้าหลักของผมมีโค้ด อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ได้เตรียมโค้ดไว้นะครับ ผมจะสอนวิธีการใส่โค้ดเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผมอาจจะใส่เป็นโค้ดแผนที่นะครับเพราะเกี่ยวกับเมืองหัวหินใช่ไหมครับสำหรับผู้ที่สนใจมาเที่ยวเว็บของผมนะครับ ผมก็จะมาคลิกในกรอบที่ผมได้วาง layout ไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นตรงมีสคริปต์กับดีไซน์และโค้ดไหมครับ ผมก็จะคลิกเลือกเป็นหมวดของโค้ดนะครับ cursor ที่เราคลิกมาครั้งแรกที่เราวางก็คือจะเป็นส่วนที่เราได้วาง cursor ไว้นะครับ ผมก็คือจะวางโค้ดนั้นลงไปนะครับ ผมมาคลิกที่หน้าดีไซน์ พื้นที่ที่เพื่อนๆไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้แสดงในโหมดเน็ตนะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่ที่วางอยู่นะครับ ให้ F12 ดูนะครับ แล้วก็ทำการทุกครั้งเราต้องทำการเซฟนะครับ นี่นะครับ แผนที่ก็จะมาอยู่ในเว็บของเพื่อนๆนะครับ ก็คือจะติดเว็บไว้ในแบบนี้นะครับ Thailand Travel Map นะครับ เราย่อส่วนย่อขนาดได้นะครับ ก็คือทำเหมือนเดิมนะครับ ให้มันเป็น นี่นะครับ เราจะจัดวางองค์ประกอบก็คือแล้วแต่เพื่อนๆว่าต้องการให้อยู่ในองค์ประกอบแบบไหนนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการใส่โค้ดนะครับ แล้วผมก็จะติดนาฬิกาไว้ ในส่วนของเว็บนะครับ ในหัวเว็บนะครับ ผมอาจจะเอา layout ของผมมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเขียนโค้ดกันเองได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการเขียนโค้ดลงไปใน โหมดดีไซน์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาติดนาฬิกานะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ นาฬิกานะครับ ผมก็จะลอง F2 ดูนะครับ ในการใส่โค้ดมากนะคะ เวลาเราเปิดลิงก์ภาพบางทีเราก็ต้องรอสักพักนะครับ เพราะการแสดงโหมดนาฬิกามันก็ใช้เวลานี่นะครับ ผมก็จะมีนาฬิกามาแปะไว้ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ การแต่งเว็บก็ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์ข้อความเองนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องการว่ามีรูปมาเป็นปุ่มคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการใส่ข้อความนะครับเพื่อนๆ เช่นการแทรกตารางนะครับ ในตรงนี้เราก็จะมีพื้นที่การกรอกข้อมูลของเราลงไปนะครับ ว่าเราต้องการกี่คอลัมน์และกี่แถว ในที่นี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบโบสนะครับ ชื่อตารางของผมก็อาจจะเป็น ตาราง นักท่องเที่ยวนะครับ ผมก็จะโอเคนะครับนี่ครับตารางนักท่องเที่ยวผมก็จะปรากฏขึ้นให้ตรงนี้นะครับ เราสามารถ ขยายมันได้นะครับ เช่นผมอาจจะใส่1วันที่1วันที่2แล้วก็วันที่3นะครับ มีโปรแกรมการท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ นี่นะ ก็จะมีตารางนะครับให้กับเราครับ เราสามารถตกแต่งตารางได้นะครับเช่นใส่สีให้กับตาราง สีตัวอักษร นะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นหลังตารางเรานะครับผมก็จะใส่ให้เป็นสีเขียวนะครับ A02 ครับแล้วก็ดูข้อความนะครับ นี่นะครับ ในตารางของผมมันก็จะมีเป็นส่วนแสดงตารางที่ผมได้ทำไว้นะครับ การใส่ข้อความนะครับก็จะทำได้โดยการวาง layout เช่นกันนะครับผมจะแสดงการใส่ข้อความไว้ตรงนี้นะครับ ฟอร์มก็จะมีให้เพื่อนๆได้ทำเกี่ยวกับ แบบสอบถามนะครับส่วนมากจะใช้ในแบบฟอร์มการกรอกแบบสอบถามมากกว่านะครับหรือเพื่อนๆอยากจะให้ มีการคอมเมนต์เกิดขึ้นเพื่อนๆก็สามารถเอามาใช้ในหมวดคำสั่งฟอร์มเนี่ยใช้ได้นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีตารางเช่นแสดง ความคิดเห็นนะครับ ผมก็กรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับข้อมูลแสดงความคิดเห็นผมก็จะมาในแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะมีแบบพอใจ นี่นะครับ ไม่พอใจ เราอาจจะเลือกปานกลางนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เครื่องมือนะครับว่าเพื่อนๆจะใส่แบบเป็นการติ๊กถูกนะครับคือเลือกได้หลายอย่างแต่ถ้าเกิดว่าเป็น checkbox เนี่ยคือเราสามารถเลือกได้หลายรายการนะครับแต่ถ้าเป็น radio button นะครับเราสามารถเลือกได้เพียงรายการใดรายการหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็มี หลายหลายลูกเล่นหลายเยอะนะครับนี่นะครับหมวด text นะครับก็คือหมวดการเปลี่ยนตัวอักษรกับการเปลี่ยนข้อความในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะบางครั้งข้อความของเราที่ก๊อปมามันก็อาจจะเป็นข้อความที่โปรแกรมเราไม่ได้รองรับนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันก็คือมีทั้งการใส่รูปภาพการใส่เพลงการใส่นะครับแต่ส่วนมากผมก็จะใช้โค้ดนะครับ แต่งอยู่ นี่นะครับสมมติว่า ผมวางตรงนี้นะครับผมอาจจะใส่พิมพ์ข้อความเองว่า สนใจ ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ 0884585649 สมมุตินะครับ ท่องเที่ยวหัวหิน นะครับ ผมอาจจะลิงก์คำว่าท่องเที่ยวหัวหินนี่นะครับให้เป็นลิงก์ของ สถานที่ท่องเที่ยวในหัวหินเลยนะครับ ผมก็อาจจะมา เข้าเว็บแล้วก็เอาเว็บลิงก์ไปใส่ไว้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเพื่อนๆ นะครับ ผมก็จะมา นี่นะคะ เมื่อเป็นเว็บของหัวหินนะครับผมก็อาจจะใส่ เว็บนี้ไว้เพื่อให้เชื่อมโยงลิงก์มายังเว็บนี้ได้ก็ทำได้โดย นี่นะครับเราหาเว็บสักเว็บหนึ่งนะครับเพื่อจะเอามาแปะในเว็บของเราได้นะครับผมก็จะ copy ตรงส่วนHTTP ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาทำการลิงก์ในคำว่าสถานที่หัวหินนะครับ ก็คือจะมาที่ลิงก์นะครับ แล้วผมก็จะวาง เว็บที่ผมได้ไปก๊อปมานะครับเท่านี้นะครับลิงก์ของตัวอักษรที่เราเห็นก็คือจะทำการเปลี่ยนเป็นให้มีแบบขีดเส้นใต้ก็คือเป็นลิงก์เลยนะครับ นี่นะครับเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเรามีตารางมีปุ่ม button นะครับมีหัวเว็บการใส่นาฬิกาโดยโค้ด HTML นะครับ นี่นะครับ ที่ผมได้วางข้อความไว้เมื่อกี้นะครับถ้าผมคลิกเข้าไปนะครับลิงก์ของผมก็จะเชื่อมไปที่เว็บ ท่องเที่ยวหัวหินเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เว็บท่องเที่ยวหัวหินก็จะปรากฏขึ้นนะครับเพราะเรามีการเชื่อมโยงเว็บไว้นะครับ นี่นะครับเว็บหัวหินที่ผมได้เชื่อมไว้เมื่อกี้นะครับ เราทำการ back กลับนะครับมาที่หน้าเว็บของเรา ส่วนในเรื่องของภาษานะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับ การสร้างหน้าเว็บเพื่อนๆก็ควรที่จะทำไปด้วยแล้วเราก็ดูเช็คตรวจไปด้วยนะครับ ในเรื่องของส่วนข้อความนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าบางข้อความเนี่ยจะเป็นข้อความ question mark เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาษาของเรานะครับผมก็จะมาเลือกให้เป็นภาษา ที่จะใช้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลง สักครู่นะครับ มันอยู่ที่ เวอร์ชันของ Dream ที่คุณใช้ด้วยนะครับ หรือไม่เพื่อนๆก็ลองข้อความดูนะครับ ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อดูว่าแบบอักษรแบบไหนที่เข้ากับเวอร์ชันของ Dream ผมนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าการใช้เว็บก็จะมีอยู่ในประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองดูนะครับ ผมก็จะมาลองลบแล้วก็พิมพ์ใหม่เป็นตัวอักษรของผมที่ใช้ในการพิมพ์ในแบบหน้าเว็บเลยนะครับ แล้วผมก็จะมาดูกันใหม่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเห็นอย่างที่เราเห็นนะครับ เช่นตรงนี้เราก็สามารถติ๊กได้นะครับ สามารถทำอะไรได้นะครับ นี่นะครับ เราอาจจะใส่การลิงก์ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเขาได้รู้ว่าเราร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับ มีโค้ดอยู่หลายอย่างหลายเว็บเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปหาฟรีมาติดในเว็บของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเลือก อีกแบบหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ การใส่ของกลุ่มวัตถุนะครับ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เคอร์เซอร์มาวางไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมสองคำสั่งนะครับ เมื่อเราทำการติ๊กข้อความแล้วบางครั้งเราก็ไม่รู้จะส่งยังไงเราก็ต้องสร้างหน้าเว็บให้สมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะครับ ผมก็เมื่อ สมมติว่าผมเลือกพอใจนะครับ ผมก็จะส่ง submit นะครับ เว็บผมก็จะทำการส่งข้อมูล เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมจะพิมพ์เองและข้อความของผมก็จะเห็นเป็นภาษาไทยนะครับ และอีกแบบหนึ่งเราก็จะมีวิธีการสร้างหน้าเว็บโดยใช้ฟอร์มที่เขามีให้มาเลยนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเห็นหน้าเว็บที่มาธรรมดานะครับ เพื่อนๆก็จะมาดูที่ปุ่ม คำสั่ง common layout นะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มคำสั่ง layout เราก็มาเลือกที่เฟรมนะครับ เพื่อนๆเห็นเฟรมที่มีหลายแบบมากเลยให้เพื่อนๆเลือกนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเฟรมที่เราต้องการให้มันเป็นนะครับ เช่นถ้าการเลือกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมีส่วนต่างๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนต่างๆของนี่ก็จะเป็นหัวเป็นส่วนคำสั่งเป็นแบ่งเฟรมนะครับ จะมีการแบ่งเฟรมให้เพื่อนๆเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเลือกได้หลายรูปแบบนะครับ ครับ วันนี้ผมก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ในรูปหน้าเว็บของผมที่ผมเห็นและผมสร้างมา ก็จะอยู่ในแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปเว็บของผมนะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นมาในวันนี้นะครับ มีส่วนของแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ เมื่อเราลิงก์นะครับ มันก็จะมีหน้าให้เพื่อนๆไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าคนไหนสนใจและอยากจะเก่งในเรื่องเว็บก็ลองดูนะครับ เพราะเว็บมันก็มีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ